สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชา ราชจำปาค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐธีวงศ์
วันนี้มานำเสนอหลักการทำงานของเครื่องปลูกผักชีกึ่งอัตโนมัติค่ะ
ผักชีเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ที่มีราคาค่อนข้างสูงค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมค่ะ การปลูกผักชีนะคะ จะนำเมล็ดของผักชีนะคะ ไปล้างทำความสะอาดน้ำ แล้วก็จะนำเราต้องเตรียมดินก่อนนะคะจะเราจะใช้ดินร่วนค่ะ แล้วก็ปุ๋ยหมัก แล้วก็เราจะมาใส่ในกระถางที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เราจะขุดหลุมนะคะ ขุดหลุม แล้วก็นำเมล็ดหยอดลงไป สองถึงสาม เมล็ดนะคะ แล้วก็นำดินกลบค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับปลูกผักชีนะคะ ถังใส่น้ำค่ะ ถังกรองน้ำ ไฟ แอล อี ดี สปริงเกอร์ค่ะ กล่องควบคุมการทำงานค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในกล่องควบคุมนะคะ บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ค่ะ ควบคุมไฟ น้ำ และตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นค่ะ ถ้าความชื้นไม่เพียงพอนะคะ เซ็นเซอร์วัดความชื้นจะมาที่ตัวโมดูลค่ะ ประมวลผล ถ้าความชื้นไม่เพียงพอไฟจะติดแค่ดวงเดียวนะคะ รีเลย์นะคะ ก็จะสั่งให้ปั๊มน้ำรดน้ำผักชีค่ะ พอความชื้นเพียงพอแล้วไฟก็จะติดสองดวงนะคะ นี่นะคะ ถ้าความชื้นไม่พอนะคะ โมดูลนะคะ มันรีเลย์นะคะ ก็จะสั่งให้รดน้ำค่ะ ถ้าความชื้นเพียงพอแล้วนะคะ ไฟก็จะติดสองดวงแบบนี้ค่ะ การควบคุมไฟ แอล อี ดี นะคะ จะทำงาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันค่ะ โดยตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ เราจะใช้รีเลย์เป็นตัวควบคุมการเปิดปิดไฟค่ะ
เครื่องปลูกผักชีนะคะ ก็จะทำงานวนซ้ำไปค่ะ เป็นเวลา สี่สิบ วัน จนถึงเวลาเก็บเกี่ยวค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ